ดูมันทำหน้าทำตา
คือเคยได้ยินชื่อคุณนายอยู่ในวงไพ่เขาลือกันอยู่ว่าคุณนายชอบเสียไพ่ เออแล้วยินดีที่รู้จักนะคะเคยได้ยินชื่ออยู่เพิ่งรู้ว่าเป็นเมียของเสียอาคมแบบเมียตกเมียแต่ง แล้วคุณนายเนี่ยสะเอะเข้ามาที่นี่ทำไมคะ
ปากดีนักนะ แกรู้หรือเปล่า ทุกวันเนี้ยเสียเขาจะมีเมียสักกี่คนฉันไม่เคยว่า แต่เมียเสียทุกคนต้องเคารพฉัน แต่แกเนี่ยมันเกินไป
คุณนาย คุณนายบอกว่าทุกคนต้องเคารพคุณนายอันนั้นมันคนอื่นค่ะแต่สำหรับน้ำค้างเนี่ย ไม่จำเป็น <laughs> ถ้าหากว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้วเชิญคุณนายนะคะเนี่ยใส่หัวออกไปเลยค่ะน้ำค้าง
เฮ้ย ปากดีนักนะจะบอกอะไรให้ไอ้คมเนี่ยมันมีแค่ตัวทุกวันเนี้ยที่แกอยู่ดีกินดีก็เงินฉันทั้งนั้นฉันจะพูดดีๆฉันจะไม่พูดที่มันมากความ เพราะฉะนั้นบ้านหลังเนี้ยไม่ต้อนรับออกไป
ไม่ออก
ฉันบอกให้แกออกไปไง
ไม่ออกอ่ะ
หน้าด้านนะ ดูสิคนอะไรไม่รู้สู้มือนี่อีค้างฉันเกิดมาฉันไม่เคยเห็นคนแบบแกเลยฉันบอกให้แกออกไปไง
ค่ะ ค่ะ ไม่ออก
กูบอกให้มึงออกไป
ไม่เอา
ไม่ออกใช่ไหม โอ๊ย ตายแล้ว
อ้าวเฮ
นี่มึงสู้กูเหรออีค้าง
้ เออ
ไอ้ตายแล้ว
เอาแล้ว อ้าวเฮ้ เออเออเออ
ตายแล้ว อีบ้าอีตายกูแน่มึงคอยดู
เออ
โอ๊ย น้ำค้าง กูจะฆ่ามึง ไปเลยไปไปไปช่วยด้วย ไอ้อีค้าง ไอ้ ดูมันทำหน้าทำตา
คือเคยได้ยินชื่อคุณนายอยู่ในวงไพ่เขาลือกันอยู่ว่าคุณนายชอบเสียไพ่ เออแล้ว ยินดีที่รู้จักนะคะเคยได้ยินชื่ออยู่เพิ่งรู้ว่าเป็นเมียของเสียอาคมแบบเมียตกเมียแต่ง แล้วคุณนายเนี่ยสะเอะเข้ามาที่นี่ทำไมคะ
ปากดีนักนะ แกรู้หรือเปล่า ทุกวันเนี้ยเสียเขาจะมีเมียสักกี่คนฉันไม่เคยว่า แต่เมียเสียทุกคนต้องเคารพฉัน แต่แกเนี่ยมันเกินไป
คุณนาย คุณนายบอกว่าทุกคนต้องเคารพคุณนายอันนั้นมันคนอื่นค่ะแต่สำหรับน้ำค้างเนี่ย ไม่จำเป็น <laughs> ถ้าหากว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้วเชิญคุณนายนะคะเนี่ยใส่หัวออกไปเลยค่ะน้ำค้าง
ปากดีนักนะจะบอกอะไรให้ไอ้คมเนี่ยมันมีแค่ตัวทุกวันเนี้ยที่แกอยู่ดีกินดีก็เงินฉันทั้งนั้นฉันจะพูดดีๆฉันจะไม่พูดให้มันมากความ เพราะฉะนั้นบ้านหลังเนี้ยไม่ต้อนรับออกไป
ไม่ออก
ฉันบอกให้แกออกไปไง
ไม่ออกอ่ะ
หน้าด้านนะ